ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้นะคะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยะลาก็ออกมายืนยันว่าน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนบางลางเพื่อเติมเต็มแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายหลักนั้นไม่กระทบต่อประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลาขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้แจ้งเตือนว่ามีฝนตกหนักในช่วงวันที่ 28 ธันวาคมถึง 1 มกราคม 2558 ในภาคใต้ตอนล่างค่ะ นายกาดเสนโต๊ะเย็บป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำในภาพรวมขณะนี้คลี่คลายไปมากแล้วสำหรับน้ำในเขื่อนบางลางที่ปล่อยมาขณะนี้เป็นการปล่อยเพื่อเติมเต็มแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายหลักที่ไหลเข้าปัตตานีซึ่งก่อนหน้านี้มีปริมาณน้ำน้อยและจะไม่มีผลกระทบต่อพื้นที่เทศบาลนครยะลาค่ะ
เตรียมความพร้อมไว้ทุกอย่างหากเกิดสถานการณ์ขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุ่นใจได้นะครับระดับน้ำ ในแม่น้ำปัตตานีนะครับ ในส่วนของเทศบาลนครยะลา นะครับ ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่เมตรกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นอุ่นใจได้ นะครับถ้ามีเหตุอะไรขึ้นมาก็พร้อมจะแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ดำเนินตามแผนฉุกเฉินที่มีอยู่แล้ว
และล่าสุดเมื่อ 8 นาฬิกาวันนี้เขื่อนบางลางยะลาได้ปล่อยน้ำออกจากเขื่อนเพื่อเตรียมรองรับสถานการณ์น้ำตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งจะมีฝนตกหนักและหนักมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสในห้วงวันที่ 28 ธันวาคม 2557 ถึง 1 มกราคม 2558 ซึ่งระดับน้ำที่ปล่อยครั้งนี้ได้เริ่มส่งผลกระทบต่อพื้นที่ที่ติดริมฝั่งแม่น้ำปัตตานีในอำเภอบันนังสตาแล้วโดยน้ำที่ท่วมบ้านเรือนได้เพิ่มระดับสูงขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ ด้านนายวีรพงษ์แก้วสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตรวจสถานการณ์น้ำกลางแม่น้ำปัตตานีและหน้าประตูอ่าวแม่น้ำปัตตานีหลังเขื่อนบางลางจังหวัดยะลาปล่อยน้ำออกจากเขื่อนเพื่อรับมือปัญหาน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเฝ้าระวังเตรียมรับมือตลอด 48 ชั่วโมง และแจ้งเตือนประชาชนเตรียมรับมือนำสิ่งของขึ้นที่สูงพร้อมติดตามข่าวสารจากราชการอย่างใกล้ชิด ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสล่าสุดปริมาณน้ำท่วมขังโดยภาพรวมในพื้นที่ทั้ง 13 อำเภอลดลงขณะที่ 5 ตำบล 8 ชุมชนของอำเภอตากใบและสุไหงโกลกยังอยู่ในสภาวะวิกฤต ขณะเดียวกันอุทกภัยที่เกิดขึ้นครั้งนี้ยังส่งผลทำให้เมืองรันตูปันยังรัฐกลันตันของประเทศมาเลเซียซึ่งอยู่ตรงข้ามอำเภอสุไหงโกลกมีสภาวะวิกฤตถึงขั้นรุนแรงโดยทางการไฟฟ้ารัฐกลันตันได้งดจ่ายกระแสไฟฟ้าต่อเนื่องเป็นเวลา 3 วันส่งผลให้การติดต่อสื่อสารและอาหารเริ่มขาดแคลนทำให้ชาวมาเลเซียและชาวสุไหงโกลกนำแกลลอนพลาสติกขนาดต่างๆมาซื้อน้ำมันที่ปั๊มฝั่งสุไหงโกลกอย่างต่อเนื่องค่ะ